เราจะไปตะลุยสำเพ็งกันก่อน โอเค อยู่ในซอยนี่แหละเนี่ยเอาร้านแรกปิดคือปลุกเขาก็ยกล้อ เนี่ยสำเพ็งของจริง เอาไปเลย สมใจแม่แล้วล่ะ กลับยังไง ไปส่งแม่เอาของ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยกรุงเทพกัน นี่ข้างล่างนั่นคือสถานีสามยอด เราจะเดินไปโซนโซนนั้น ไปค่ะ ไปตะลุยกรุงเทพ อุ๊ย เดี๋ยวก่อน
อยากมาได้ใจเนี่ย
เก็บของไว้ที่ห้องพัก แล้วออกไปเที่ยวแบบสบาย ๆ
โอเค พ่อ ไปที่ลิฟต์ แม่ต้องเข้าไปก่อน ไปแล้ว โอเค
โอเค
พ่อ
รีบ
ติดได้
จอมแต่จอมว่า
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
มีไฟเขียวไฟแดงให้นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ นี่โรงแรมที่เราอยู่คือ นี่ราม่า ข้าม
ข้ามไปพุ่นละข้ามมันได้ค่ะ
คุณนะ นี่คือสถานีสามยอดนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตะลุยสำเพ็งกันก่อน แล้วตอนเย็นเราจะกลับมาขึ้นสถานีนี้ โรงแรมเราพักอยู่ใกล้ๆนี้ เพื่อสะดวกต่อการเดินทาง เดี๋ยวจะดูว่าจะเป็นยังไงบ้างไป อ้อมไปหลายบุตรงนี้คือสถานีสามยอด ข้างหลังคือโรงแรมที่เราพักเมื่อคืน
กลับมาปุ๊บเขาก็ได้ขึ้นรถแท็กซี่ทานน่ะน่ะ
เจ้า
มามาลงนี่
ไม่ได้ขึ้นแท็กซี่อย่างกับอันอ่ะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรทานนะคะ โอเค อยู่ในซอยนี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวหมูแดงนี้นะ อยู่ในซอยเนี้ย เข้ามาในซอย เราจะไปกินข้าวหมูแดง เจ้าเด็ด ข้าวแกงก็มี ก็เป็นเจ้าเด็ดที่เราดูใน Google มานะ พูดในแม่ข้าวหมูแดง นี่ข้าวหมูแดงนายนี่ ประเดิมร้านแรกก็ผิดแล้วนะคะ
มันจันทร์ค่ะ
มันยังมีอีกไปตรงต่อไป ร้านเมื่อกี้เราปิดนะ เดี๋ยวเราดูร้านต่อไป ตรงไปแล้วก็ เลี้ยวนี่ ไป ดูข้าวขาหมูร้านต่อไปจะปิดไหม ไป มันเจอช่องแบบนี้ทำยังไง ต้องไปขึ้นฝั่งร้านที่แบบขึ้นมาได้ จานเดียวก็ได้แม่กิน
เชื่อแม่ไปนั่งกินในพวกคนเดียวก็มากิน
เออแม่ไปนั่งกินเนี่ยเจ้า
เติมพลัง หมดแล้ว ไปแตกเฮียหุ่ง ลูกสาวอยู่ญี่ปุ่นไม่ได้กิน <laughs>
มื้อเช้าร้านแรกปิดทุกวันอังคารก็ดูมาแล้ว แต่ก็มาปิดเพิ่มวันจันทร์ มีร้านที่สองมาถึงเข้าไม่ได้ แต่แม่ได้กินแล้วคือข้าวขาหมูเจ้าเก่า ป้ายกันเลย ข้าวขาหมูของโปรดแม่ แม่ไปทายดูข้าวโพด
เออกินน้ำ
เป็นได้ร้านแรกอร่อยไหม
อร่อย
ข้าวขาหมูของโปรดด้วยใช่ไหม
ค่ะ แต่มันก็ไม่เยอะนะ แต่มันก็พอกินได้
จานเท่าไหร่
หกสิ น้ำหนึ่งขวด
เติมพลัง นั่นคือเหตุผลที่ขึ้นไม่ได้นะ ไปร้านต่อไปค่ะ
ไปเลยค่ะ พาไปค่ะ
ทำไมไม่อุดหนุนร้านข้างทาง
ฮะ
ทำไมไม่อุดหนุนร้านข้างทาง ร้านข้างทางกาแฟสดๆ
ตอนนี้ก็สุดๆไปเตซองเอา
<laughs> นั่นแหละ เห็นไหม
ก็ไม่รู้
จากเซเว่นก็เริ่มตะลุยที่ซอยพาหุรัดช้อปปิ้ง จะเข้าได้ไหม ก็พอได้อยู่นะ เอ้ย แต่ร้านค้ามันปิด แต่ เข้าไปเลย เนี่ยก็จะเป็นของพาหุรัดนี่ก็จะเป็นของจิ๊กจิ๊กจ๊อกจ๊อกอย่างผ้าสีโบอย่างพวกเนี้ย เนี่ยเป็นผ้า ผ้าตัดชุดตัดอย่าง ถ้าพื้นขลุกขลักแล้วก็ยกล้อ ส่วนใหญ่ร้านมันจะปิดวันจันทร์ ไฟแดงแล้วรถมันจอดเยอะๆติดๆกันก่อนค่อยข้าม แดงแล้ว
อ่ะแล้วนะ
ข้ามเลยข้ามเลย จอด
ก็พูดค่ะ ข้างหน้าค่ะจะเข้ามา
ไป ไปตะลุยสำเพ็ง นี่ถ่ายติดถ่ายติดป้ายสะพานหันสำเพ็ง อยู่จอดล่องอยู่นี่ก่อน พร้อมตะลุยหรือยัง นี่คือทางเข้าสำเพ็งแล้วนะแม่ ป่ะ พร้อมตะลุยสำเพ็งที่ร้าน ดู
ดูสุด ดูสุดทอฝันเลยนะ
ไปสักพวงของไปพอโบ้อยู่นี่ มีหน้ากาก ซื้อเป็นกล่องซื้ออะไรเลย ของญี่ปุ่นแบบโน้นะ จะซื้อก่อน
เนื้อใด
หมูกระดุมหมูอย่าง เป็น
บะฮง
หมูซีดหมูอย่าง
อันนี้หน่วยละสิบห้าบาท
ร้านลายนั่นแหละก็จะเว้นช่วงสวนทางกันแบบนี้ เขาก็รถเข็นเราก็รถเข็น
ก็ได้
นี่หลักเป็นของผัก อ่ะลบตั้งนี้ลบนี่รถมาตั้งซ้าย อากาศตรงนี้เยอะเลย วันจันทร์คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดินได้เรื่อยๆเอื่อยๆ
ดอกไม้มันซื้อได้ซื้อบ้านกับนี้
ซื้อก็ได้เป็นกระเป๋ากระโหลง
ไปเรียกไปซื้อบ้านนี่ ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ไม้ไม้
ละลานตาหมดเลยอะไรก็อยากได้ สามร้อยเก้าสิบเตี่ยแม่หันราคาเท่าไหร่
เท้ามันก็ยากมันก็ยังแม่นี่มันก็สบายได้แต่นะ เออ ตรงนี้คือก็เจ้า
ขายยังไงคะ ค่ะ
เอายี่สิบบาท
เอาผสมกันก็ได้ค่ะ ไปอ้อมไปอยู่ตังหลายพุ่นเนาะ อยู่ที่แพร่ไม่ค่อยได้ได้กินนะ อ้อมไปอยู่ลายพุ่นนะ นู่นค่ะนู่นค่ะ ขอบคุณค่ะ เติมพลังก่อนสำเพ็งชิมแม่ชิมก่อน ชิมติดติดร้านนี่เลย
อืมมันเป็นน้ำตาลน้อยดิ
เอาสามตัว
แล้วก็แล้วก็พอถึงกัน
โดนเท่าไหร่ รวมกับข้างบนไหมคะ หรือว่า เฉพาะอย่างนี้ อันนี้
ได้ค่ะ
คะขะกับอันบนได้นะ ขะกับเอี่ยมก็ได้นะ เอี่ยมสีฟ้าได้ไหม เฮ้อ เนี่ยสาม สามอย่างเนี่ย
ที่แม่ปัวไอ้น้องเหงาอ่ะปัวใจมาได้อ่ะ
โอ้ได้กับไม่เป็นเอี่ยม ได้แล้วแหละ
อ่ะ
สองร้อย
โดนมาแล้ว ขอบคุณนะคะ
คุณค่ะ
เนี่ยสำเพ็งของจริง ตรงนั้นเพิ่งจะออเดิร์ฟ
พาไปนักเลยอันนั้น
ทาเนี่ยหน้ากาก
บอกไป
นี่คือไม่ได้ไปทะเลภาคใต้ก็เลยมาซื้อผ้าที่สำเพ็งให้แม่ ถูกใจแม่แล้วล่ะ
สะใจ ไหนยำข้าวหัวข้าวมาที่เขา โย งาม
สีออกชมพูบานเย็นบานเย็น
นี่
โมนั่นน่ะเออ
บนนี้ โอ้แจ้งแต่แจ้ง
เออ เอาไปเลย
อ่ะพวกหนูเลย ตัวใจ
อย่าเปลี่ยนเยอะ เดี๋ยวจะได้เพิ่มอีก
สบายใจได้แล้ว
จะขนกลับยังไง เอาใส่ในกระเป๋าได้ก็
เอาแต่ตุ้นรถนะคะ
มีการเอาใส่ใต้รถเข็นนะคะ
ค่ะโอ้ยังหนักเลย
ดูก่อนได้ค่ะ ชอบทานอะไรถามได้นะคะ แบบนี้เท่าไหร่อะคะ ราคาส่งค่ะ
สีดำมันเนาะ อันนี้แม่จะเอาเอง ไม่ไหวแล้วค่ะ เหมาของเยอะกางเกงก็หลวม นั่งเฝ้าร้านเขาละ จะขนกลับยังไง
เออมาละลายครับ เอาหนังอย่างวุ้นคนเดียว
เอาไว้นี่ก่อนขนหัวขึ้นก่อน เดี๋ยวไปส่งแม่ลงเอาของไปเก็บที่โรงแรมมิลาม่าตรงข้ามสามยอดนะคะแล้วให้กลับมาส่งตรงนี้ได้ไหมคะ เข้าไปจอดในโรงแรมเลยได้ค่ะ
ค่ะ เอาลูกสาวมาเที่ยวสำเพ็งเห็นอะไรก็ซื้อซื้อทีนี้ก็จะไปต่อไม่ได้ละ
แล้วไปไหนกันต่อเนี่ย
เดี๋ยวจะไปลงรถไฟฟ้าใต้ดิน มีคนมารับไปเที่ยวรถไฟฟ้าใต้ดินที่เขามี ที่ถ่ายวิวไงไง
เดี๋ยวเย็นนี้ก็เย็นนี้
ค่ะ
เย็นนี้ไม่มีของขายนะอยู่ที่เยาวราชต้องพรุ่งนี้
ค่ะ ซื้อของเยอะเลยแล้วที่ไปไม่ได้ก็เลยเอาของมาเก็บก่อนขี่ตุ๊กตุ๊กมาเนี่ย
มาถึงแล้ว
อ่าไปเลย
ขอบคุณค่ะ เป็นได้ห้อง
กำเดียว กำเดียว
ที่แต่ที่แต่ขึ้นรถเมล์ไปก็ได้มีรถเมล์คนพิการกาย แล้วก็ไปอยู่ซอยฮั่นแล้วก็ลองขึ้นไปแหมน้อยเดียวเองก็
ก็ไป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 นี่
เลี้ยวฮั่นแล้วก็น้อยเดียวเออเรามาต้องงอยกลับมารถติดเลยก็ ทิ้งลูกไว้เอาของไปเก็บนี่นะตอนนี้ลงแล้วพ่อมลุยต่อไป ไปต่อ
นี่แต่ลาดแม่ทองใบแม่ทองใบ
อันในตลาดเยาวราช
ตลาดโนราช